ภาษาไทยฉบับครูเมย์ไร วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง สระเอียค่ะ วันนี้เราจะมารู้จักกับสระเอียนะคะ เมื่อไหร่ที่เด็กๆเจอหน้าตาเขาแบบนี้นะคะ มันจะเรียกว่าสระเอียนะคะ คราวนี้นะคะสระเอียเนี่ยเหงามากๆเลย เพราะว่าเขามาด้วยกัน 3 ตัวเลยนะคะ ให้เด็กๆจำไว้ว่าเมื่อไหร่ที่เขามาด้วยกันพร้อมกันแบบนี้นะคะ เขาจะเรียกว่าสระเอียนะคะ ดูดีๆนะคะ เด็กๆต้องดูดีๆ ถ้าเขามาพร้อมกัน 3 ตัวนี้นะคะ ก็คือสระเอียนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเราจะไปฝึกร้องเพลงสระเอียกัน เพลงสระเอีย เด็กๆฟังแล้วก็ฝึกร้องตามคุณครูด้วยนะคะ เอ อี ยอ เอ อี ยอ รวมเรียกสระเอีย เอีย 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 นะเอีย เฮ เอนั้นเดินนำหน้า อีนั้นมาข้างบน ยอขอตามด้วยคน สุขเหลือล้นไปกันสามเกลอ เฮ อีกรอบนึงนะคะ เด็กๆร้องตามคุณครูด้วยนะคะ เอ อี ยอ เอ อี ยอ รวมเรียกสระเอีย เอีย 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 นะเอีย เฮ เอนั้นเดินนำหน้า อีนั้นมาข้างบน ยอขอตามด้วยคน สุขเหลือล้นไปกันสามเกลอ เฮ จากเนื้อเพลงนะคะ ก็จะมี เอ อี ยอ ก็คือตัว A ตัว E แล้วก็ตัวยอยักษ์นั่นเองนะคะ เขาจะมาด้วยกัน เมื่อไหร่ที่เขามาด้วยกันเนี่ย จะเรียกว่าสระเอียนะคะ สระเอีย สระเอียนะคะ A จะอยู่ด้านหน้า E ก็จะอยู่ด้านบน ยอก็ตามหลังมาด้วยคนนะคะ ไปด้วยกัน 3 คน มีความสุขมากๆเลย นี่นะคะ เวลาเขาไปด้วยกัน 3 คน เขาต้องไปด้วยกัน 3 คนนะ เขาจะมาด้วยกัน 3 ตัวนะคะ ขอโทษทีค่ะ เขาจะมาด้วยกัน 3 ตัวนะ ให้เด็กๆจำไว้ว่า เอ อี ยอ มาพร้อมกันเรียกสระเอียค่ะ โอเคค่ะ หลังจากเราฝึกร้องเพลงกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านคำกันดีกว่าค่ะ คำแรกนะคะ ก ก กอไก่กับสระเอีย กอ เอีย เกีย ฮอ เอีย เฮีย อย่าลืมนะคะ เมื่อไหร่ที่เราเจอหน้าตาแบบนี้ มันจะเรียกว่าสระเอียนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระเอียกัน เริ่มกันเลยค่ะ กอเอียเกีย ปอเอียเปีย อเอียเอีย ลอเอียเลีย มอเอียเมีย งอเอียเงีย สอเอียเสีย ขอเอียเขีย ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างคำที่ประสมด้วยสระเอียที่มีตัวสะกดกันนะคะ ตัวสีเขียวนี้เรียกว่าตัวสะกดนะคะ ตัวสีเขียวคือตัวสะกด ตัวสีดำคือพยัญชนะต้น และตัวสีแดงเรียกว่าสระนะคะ เด็กๆดูนะ คุณครูแยกสีให้แล้วนะคะ ตัวสีดำเรียกว่าตัวพยัญชนะต้น ตัวสีแดงคือตัวสระ ส่วนตัวสีเขียวเรียกว่าตัวสะกดนะคะคำนี้ออกเสียงคำนี้เด็กๆสะกดตามคุณครูนะคะ ขอ เอีย นอ เขียน อีกครั้งนะคะ ขอ เอีย นอ เขียน ตอ เอีย งอ เตียง ตอ เอีย งอ เตียง สอ เอีย งอ เสียง สอ เอีย งอ เสียง ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปฝึกหัดอ่านคำให้คล่องกันนะคะ เด็กๆต้องอ่านออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ คำแรก ปอเอียเปีย ตอเอียเตีย อเอียเอีย งอเอียเงีย มอเอียเมีย ขอเอียเขีย ผอโอมอผม ปอเอียเปีย ผมเปีย สอเอียเสีย จอไอใจ เสียใจ ตออัวตัว มอเอียเมีย ตัวเมีย ตออัวตัว ตอเอียเตียไม้โทเตี้ย ตัวเตี้ย เราอ่านสะกดคำไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาอ่านเป็นคำนะคะ คำแรก เปีย เตีย เอีย เงีย เมีย เขีย ผมเปีย เสียใจ ตัวเมีย ตัวเตี้ย เราฝึกอ่านกันไปแล้ว เดี๋ยวต่อไป เราจะไปทำงานกัน ภาระงานของวันนี้นะคะ ให้เด็กๆไปคัดสระเอีย และคำที่ผสมด้วยสระเอีย ในเล่มแบบฝึกคัดสระที่เป็นสันสีม่วง หน้าที่ 35 และ 36 นะคะ จากนั้นเมื่อเด็กๆคัดเสร็จแล้ว ให้เด็กๆบันทึกวิดีโอการอ่านในหน้าที่ 36 มาให้คุณครูเมย์ฟังด้วย ว่าเด็กๆเนี่ยสามารถอ่านคำที่ผสมสระเอียได้หรือเปล่านะคะ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะคะ